ทอดหมูทอดหมู ทอดหมูแอนป่นกุ้ง สวัสดีค่ะวันนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะวันนี้มาทักทายพี่น้องกับบรรยากาศอยู่ในครัวค่ะทุกคนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือเก่าหรอค่ะยายเพ็ญ ทอดหมูเนาะค่ะเนาะแล้วก็สิป่นกุ้งค่ะทุกคน กินกับผักเนี่ย เพิ่งได้มาจากโลตัสมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ก็เลยยายเพ็ญกกราบขอบคุณพี่น้องสุขุมสุขคนนะคะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกเพราะว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลยายเพ็ญกราบขอบคุณหลายๆค่ะทุกๆกำลังใจเด้อค่ะ พริกยายเพ็ญขัวแล้วเรียบร้อย อยากป่นคือมื้อนั้นค่ะทุกคนค่ะเพราะมื้อนั้นแซ่บหลายค่ะ ยายเพ็ญลืม ส่วน คนเนาะค่ะเนาะมื้อนั้นแซ่บหลาย เบิ่งว่า มันสิแซ่บคือมื้อนั้นบ่ โขกก่อน ยายเพ็ญน่ะ ครั้งที่แล้วยายเพ็ญใส่พริกสดขั่วเนาะค่ะเนาะแบบนี้แหละค่ะนี่ โอ้แซ่บมากเลย ขั่ว กระเทียมขั่ว หอมหัวแดงใส่กัน กินกับข้าวเหนียว คิดอยากแบบนี้เนาะค่ะเนาะมื้อนี้ คุณชินกับคุณ เมื่อกี้ไปย่างหาเก็บผัก ไปเก็บ มะเขือเทศลูกสีสมของเราเนาะค่ะเนาะแล้วก็ไปเก็บ โหระพาทุกคน <laughs> ที่เราปลูกไว้ เอาไปเด็ดใส่สลัดแล้วแล้วก็ดอกอัญชันเนาะค่ะเนาะ <laughs> ก็กินอยู่ง่ายค่ะก็จะมีเนื้อไก่หั่นเนาะค่ะเนาะเป็นพวกอหย่างแหน่เป็นผักหลายชนิดผักค่ะที่ได้มาจาก โลตัสนับเนาะแล้วก็หั่นใส่ แล้วก็น้ำสลัดเอาเรากินแบบนี้ค่ะ อาหารแลงเราเนาะ กินอยู่ง่าย แต่ว่าช่วงเที่ยงอ่ะ ไปกินอยู่โลตัสค่ะมื้อนี้ ไปจับจ่ายซื้อของเนาะค่ะเนาะ ซื้อของทุกอาทิตย์เขาครัวล่ะค่ะครัวเราครัวยายเพ็ญ พริกสดพริกสด หมูก่อน ยายเพ็ญบ่ใส่ไฟแห้งปานใดเนาะค่ะเนาะ ใส่กุ้งลงไปเลย กุ้งลงไปโขกซับเลย กุ้งจะเป็น ขัวเรียบร้อยแล้ว พยายามจะบ่กินดิบค่ะทุกคนค่ะ เห็นจังว่าที่ยายเพ็ญเว้าสู่ฟังมื้อนั่นล่ะ แต่ว่านั่นคือมันเป็น เนื้อดิบเนาะ เลยเฮ็ดให้ยายเพ็ญเนี่ยบ่อยากอีหยังที่มันดิบๆเลยเด้อค่ะทุกคนในเวลานี้คิดย้าน เป็นตาย้านโพด แม้แต่กุ้ง ปกติยายเพ็ญเนี่ยกินดิบแด้กุ้งฝอยจังซี้ ตอนนี้ก็บ่อยากกินดิบแล้ว อร่อยอร่อย ทักมาทายเลยค่ะเด้อบ่รู้ว่า FC ได้เมนูหยังกินข้าวแลงเนาะค่ะ ของยายเพ็ญมื้อนี้กันนี่ล่ะ กินกับข้าวเหนียว ป่นกุ้ง ทอดหมู แต่ว่าข้าวเหนียวยังพันนิดหนึ่ง <laughs> เฮ็ดแล้วก็สินึ่งข้าวเหนียวเนาะค่ะเนาะ แซ่บบ่คุณทีม
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บอู้ยายเพ็ญลืมเขียงมาหั่นหอมเลยนี่ อันนั้นนี่5:20แล้วเนาะค่ะเนาะ 5:20เป็นเวลาคุณทีมกินข้าวกินน้ำ ใส่หอม จะพึ่งใหม่เด้อหมู บรรยากาศ ช่วงเช้าจนมาหาบ่ายเนาะค่ะเนาะอึมครึมอึมครึมค่ะทุกคนค่ะบ้านยายเพ็ญ ไม่มีแดด พอช่วงค่ำๆเนี่ยเริ่มมีแดดแต่ว่าแดดบ่แห้งปานใดค่ะ บรรยากาศก็เปลี่ยนแปลงมาเนี่ยอยู่ค่ะทุกคนค่ะดีขึ้นเนาะ ใครกว่าช่วงก่อนหน้านี้โอ้มันร้อนเกินไป ใส่หอมใส่ผักชีจีน สิแซ่บคือมื้อนั้นบ่เนาะเนาะ มื้อนั้นแซ่บคักแซ่บแน่ มีหอมเปรย์หน่วยหนึ่ง ใส่ลงไปเลย ผักชีจีน ใส่ลงไปเลย เห็นหากงามๆจังซี่ก็ คิดอยากกินต้มจืดเด้อบ่เนี่ย ใส่ต้มจืดเนาะหอมละมุนละไมเด้นี่หากผักชีจีนนี่ ตักเนื้อหมูก่อนค่ะทุกคน เฮ็ดสองอย่างพร้อมกันเนาะพ่อเนาะ นี่ให้เพิ่งใส่กระทะเมื่อกี้เลยค่ะ ใส่แล้วก็ทักทายกับ พี่กับน้องนี่แหละค่ะ กินกันสองคน กับหลานสาว ใส่ลงไป กุ้ง แหลกละเอียดแล้ว ใส่ผงนัวลงไป ลืมน้ำปลา ใส่หลายเสียบหลาย ขาดบ่ได้ <laughs> ขาดบ่ได้เนาะเนาะ <laughs> ตัวช่วย <laughs> ตัวช่วย ปนอยู่ดอกค่ะแต่ว่า อย่าเพิ่นใส่ อยากมันหอมแล้วเนาะใส่ตามใจชอบไปเลยใส่กับขัวได้ <laughs> สิเป็น ปนเป็นลาบแล้วบัดนี้ใส่รวมไปโหลดเนาะ มันจะได้ หอมหอม น้ำปลาร้าต้มยายเพ็ญ หอนวือๆเลย อ่ะ น้ำปลาหยอดสักหน่อย อย่าใส่หลาย เดี๋ยวจะเค็ม ก็แข็งแค่ ใส่น้ำอีกสักนิด ชิมก่อนค่ะทุกคน โอเคบ่ ปาด แซ่บหลาย เสร็จแล้วค่ะทุกคน กินแล้ว ป่นกุ้งเนาะค่ะเนาะ หอมละมุนละไมเลย สิเทแล้วบัดนี้ เต็มถ้วยเลยทีนี้ เสร็จแล้ว ป่นกุ้งถ้วยหนึ่ง กับลาบหมูเนาะค่ะเนาะ เป็นข้าวเหนียว เข้ากัน ทอดหมูจะเป็นแบบ ใกล้สิสุกแล้ว คลิปนี้ยายเพ็ญก็บ่ได้กินโชว์อีหยังเด้อค่ะเด้อ มาทักมาทายแล้วค่ะ กับบรรยากาศยามมื้อแลง เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะเมนูกินแลงยายเพ็ญ ป่นกุ้ง ทอดหมู ข้าวเหนียวเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ยายเพ็ญก็สินึ่งข้าวต่อค่ะทุกคนค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตาม ที่ให้กำลังใจยายเพ็ญ เมียฝรั่งบ้านนอก ก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายคุณทีม
Goodbye, bye.
บ๊ายบาย